ระบบสังหารเทพ ตอนที่สิบเก้า เทวทูตเร้นลับ เวลาค่ำในบ้านของเฉียวเฟิง เมื่อตัวมันกลับถึงบ้าน ในบ้านเหมียวฝูผู้เป็นมารดาก็ได้นั่งรออยู่แล้ว ด้วยบ้านที่เล็กแคบ เฉียวเฟิงจึงไม่อาจจะหลีกเลี่ยงสายตาประหลาดของมารดาได้ ท่านแม่ข้ากลับมาแล้ว เฟิงน้อยเจ้าไปที่ใดมา และไปทำอะไร ท่านอาจารย์มาแจ้งแม่ว่า เจ้ามิได้เข้าไปยังสำนักศึกษาในหมู่บ้านของเราเลย เหมียวฝูผู้เป็นมารดานั่งนิ่ง แต่ใบหน้ากลับมีน้ำตาไหลริน เฉียวเฟิงเข้าใจความรู้สึกของมารดาตอนนี้ดีว่ารู้สึกอย่างไร แต่เฉียวเฟิงนั้นแท้จริงก็ใช่จะเป็นเด็กน้อยซะที่ไหน หากแต่เป็นผู้ใหญ่ที่มีกายเป็นเด็กเล็กก็เพียงเท่านั้น ในใจของเฉียวเฟิงนั้นก็มีความรู้สึกและความปรารถนาของจ้าวหมื่นมารรวมอยู่ด้วย จะไม่รู้ได้อย่างไรว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้น เพียงแต่ช้าเร็วเท่านั้น เฉียวเฟิงตอนนี้เดินไปหามารดาช้าๆ มันคุกเข่าลงก่อนเอาหน้าแนบขาอิงตักของมารดา ท่านแม่ข้ารู้ว่าท่านรักข้าและเป็นห่วงข้ายิ่งกว่าใคร เหมียวฝูผู้เป็นมารดา นางหลับตาน้ำตาของนางรินไหล เฟิงน้อยของนาง แม้ภายนอกจะดูไม่น่ารักน่ามอง แต่ตลอดหลายปีที่นางเลี้ยงเฟิงน้อยมา ก็ไม่มีเรื่องใดทำให้นางลำบากใจแม้แต่น้อย ลูกรักคนนี้เชื่อฟังและกตัญญูต่อนางยิ่ง ตอนนี้นางจึงได้แต่คิด เหตุใดลูกน้อยของนางจึงไม่ใฝ่รู้ ไม่ไปร่ำเรียนเขียนอ่าน แสวงหาวิชา ทั้งที่ตลอดมาเฟิงน้อยก็เชื่อฟังนางอย่างดี เจ้าก็รู้ แต่เหตุใดเจ้าจึงไม่ไปร่ำเรียน ลูกแม่ เจ้าไม่รู้หรือ หากวันหน้าเจ้าไร้ความรู้ ชีวิตเจ้าจะต้องยากลำบาก มารดาไม่อยากให้เจ้ามีชีวิตลำบากเช่นมารดาผู้นี้ของเจ้า เหมียวฝูผู้เป็นมารดานางพูดพลางเอามือลูบหัวเฉียวเฟิง พูดไปน้ำตานางก็ไหลไป ท่านแม่ ถึงเวลาแล้วที่ข้าต้องบอกความจริงต่อท่าน เฉียวเฟิงพูดพร้อมยืนขึ้นหันหลังให้มารดา ตอนนี้มันจำเป็นต้องโกหกแล้ว มันกลัวว่าถ้าหันหน้าให้มารดา ตัวมันจะพูดโกหกต่อหน้านางไม่ไหว ข้านั้นได้พบยอดคน ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ ข้าหวังให้เขาเปลี่ยนชะตาชีวิต ไม่ต้องมีชีวิตที่น่าอดสู ข้าจึงไม่ได้ไปเรียน มารดาของเฉียวเฟิงได้ยินดังนั้นก็ตกใจ ก่อนถามด้วยน้ำเสียงรีบเร่ง จริงรึ จริงท่านแม่ ข้ามิได้โกหกแม้เพียงครึ่งคำ แน่นอนเฉียวเฟิงพูดแบบนี้ก็อาจจะถือว่าโกหกก็ไม่ได้ เพราะเขาคนที่เฉียวเฟิงหมายถึงก็คือ จ้าวหมื่นมาร เพียงแต่ตอนนี้จ้าวหมื่นมารไม่ได้มีตัวตนอีกต่อไปแล้ว มีแต่ความรู้สึกและแรงปรารถนาที่ฝังไว้ในจิตใจของเฉียวเฟิง ส่วนความรู้ต่างๆที่เฉียวเฟิงได้มาก็มาจากเศษพลังของจ้าวหมื่นมารที่ใช้รวมกับศิลาผนึกเทพนั่นเอง เจ้าไม่ได้โกหกให้แม่คลายใจหรอกนะเฟิงน้อย เหมียวฝูนางมีท่าทีลังเลอยู่บ้างต่อคำพูดของเฉียวเฟิง แม้ลูกน้อยจะไม่เคยโกหกนาง แต่การเจอยอดคนก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ผู้คนในดินแดนนี้ต่างรู้ ผู้มีฝีมือหนึ่งคนนั้นมีค่าและยิ่งใหญ่มากเพียงไร และการมาช่วยเหลือหรือการรับศิษย์คนธรรมดานั้นก็ยากนัก บางคนใช้เวลาชั่วชีวิตติดตามก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้รับการชี้แนะวิชาเลย เฉียวเฟิงเห็นมารดาลังเล จึงวาดมือเป็นวงกลม ขับพลังปราณบริสุทธิ์ เกิดเป็นแสงสว่างจ้า คล้ายที่มีดวงดาราล่องลอยรายล้อมที่มือของตัวมัน จากนั้นคลายมือออกและค่อยๆขยับมือขึ้นช้าๆ สิ่งของรอบห้องต่างก็ค่อยๆลอยขึ้น เมื่อมารดาเฉียวเฟิงเห็นดังนั้นก็รู้สึกอัศจรรย์ใจและดีใจเป็นอย่างยิ่ง นั่นก็เพราะสิ่งที่เฉียวเฟิงแสดงให้นางเห็นนั้นหาใช่สิ่งที่ผู้ฝึกยุทธธรรมดาสามัญจะทำได้ ในโลกที่ผู้คนต่างแสวงหาพลังเช่นนี้ การโอ้อวด เช่น ทุบโต๊ะ ต่อยไม้ หันกำแพง เป็นเรื่องธรรมดาที่พบเห็นได้ทั่วไป แต่หากเป็นวิชาชั้นสูง ซึ่งแสดงถึงความเป็นยอดคน เคล็ดวิชาเหล่านี้ต้องควบคุมสิ่งเหนือธรรมชาติ เช่น สายน้ำ ลมไฟได้ แต่สิ่งที่เฉียวเฟิงเพิ่งทำกลับทำได้ยิ่งกว่านั้น ตอนนี้ในใจเหมียวฝูนางมีความปิติยิ่งนัก เจ้าพูดจริง พูดจบเหมียวฝูนางก็วิ่งมากอดเฉียวเฟิงลูกรักของนาง แสดงถึงความยินดียิ่งในใจ เฉียวเฟิงตอนนี้มีความสุขนัก ท่านแม่ อีกไม่นานท่านไม่ต้องลำบากอีกแล้วนะ นอกจากเคล็ดวิชายุทธแล้ว วิชาเขียนอ่าน ตำราคำนวณข้าก็ศึกษามาเป็นอย่างดีหมดแล้ว เหมียวฝูผู้เป็นมารดาได้ยินดังนั้นก็รู้สึกยินดีปรีดากอดเฉียวเฟิงแน่นขึ้นไปอีก รุ่งสางวันใหม่ เฉียวเฟิงบิดกายหน้าบ้านหลังเล็ก มันมอบเงินจำนวนหนึ่งให้มารดา จากนั้นก็อ้างไปฝึกฝนกับท่านอาจารย์ผู้ลึกลับ โดยที่ในใจตอนนี้เริ่มคิดอะไรบางอย่างแล้ว
ตอนนี้เรื่องของท่านแม่ก็ได้แก้ไขแล้ว ด้วยฐานะเงินทองของเราที่หามาได้ก็มากพอให้ท่านแม่สุขสบายไม่ต้องทำงานไปทั้งชีวิตได้ แต่ปัญหาคือแหล่งที่มาของเงิน จะให้เอาทองนับพันก้อนมาวางไว้และบอกท่านแม่ว่านี่คือเงินที่ข้าหาได้ ข้ามอบให้ท่าน เกรงว่าท่านแม่จะรับไม่ไหว อีกอย่างถ้าทำแบบนี้ต่อให้ท่านแม่ยอมรับ หลายสิ่งหลายอย่างในชะตาชีวิตของจ้าวหมื่นมารอาจจะเกิดขึ้นไม่ตรงกัน ข้าอาจไม่ได้พบยอดหญิงงาม ไม่ได้เจอสตรีที่จ้าวหมื่นมารติดค้างอีกคน ไม่ได้เจอกับชายชราที่จ้าวหมื่นมารฝากฝัง ดังนั้นวิธีการที่ดีที่สุดคงเป็น พยายามใช้ชีวิตให้เป็นไปตามชะตาชีวิตเดิมของจ้าวหมื่นมารให้มากที่สุดก่อน โดยที่ข้าอาจจะสร้างองค์กรลับๆขึ้นมา ช่วยเหลือข้าทำงานแบบในหนังสายลับน่าจะดีไม่น้อย พร้อมค่อยๆสร้างรากฐานอำนาจอยู่เบื้องหลัง ด้วยองค์กรลับนี้ข้ามั่นใจ สักวันหนึ่งมันจะมีประโยชน์ต่อข้านาน แต่ข้าจะตั้งชื่อเรียกมันว่าอะไรดีนะ
เฉียวเฟิงยืนนิ่งคิดสักพักก่อนที่จะพูดขึ้น
เทวทูตเร้นลับ ใช่ เอาชื่อนี้ละกัน
นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ